ไปปิดเสียงสังเคราะห์กันดีกว่า ดึงปลั๊กออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้เทปดำพันไว้นะ เทปพันสายไฟรถยนต์นะครับ ไปดูกัน เปิดฝากระโปรงดึงสองครั้ง แล้วก็ยกฝากระโปรงขึ้น จะมีแผ่นปิดอยู่ตรงนี้ เราใช้ประแจเบอร์สิบขันทั้งซ้ายและขวาออก ดึงแผ่นปิดขึ้นตรงๆ ตัวลำโพงจะอยู่ด้านหน้ารถฝั่งขวามือของเรา นี่นะครับ เห็นเป็นกล่องเล็กๆ แล้วก็มีสายเสียบอยู่ อ่ะผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ใช้มือขวาล้วงลงไปแล้วเอานิ้วจิก นะเนี่ยจิกนิดนึงนะครับ จิกตรงขั้วแล้วมันก็จะหลุดออกมา อ่ะอย่าดูกันอีกทีนะครับ ถ่ายใกล้กว่าเดิม เอามือขวานะครับ กลับตัวแล้วล้วงลงไป เดี๋ยวผมเสียบคืนก่อน นะครับ อ่ะอันนี้เสียบคืน นะครับ อ่ะเสียบคืนมันก็จะดังแก๊ก แล้วเสร็จแล้วเอานิ้วจิกตรงปลายเนี่ยนะครับ เนี่ยกดตรงเนี้ย อ่าเราก็ดึงถอยหลังออกมา ที่เหลือเอาเทปพันสายไฟสำหรับสายไฟรถยนต์พันกันน้ำไว้นะครับ